สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่ง จะบอกว่าอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่าที่หายกันไปก็ประมาณเกือบเดือนหนึ่งได้แล้ว แอบไปส่องคลิปตัวเองล่าสุด หลังจากที่ลง ซอมบี้ชูสเตอร์ไปก็เดือนหนึ่งได้แล้ว ตรงนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนในวันอะไรไม่รู้วันจันทร์ แล้วก็ลืมไปหมดแล้วว่าเล่นอะไรไปบ้าง อาชีพอะไรวะ เอาค้างอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาละ อาชีพเป็นนักดำน้ำลึก ถ้าเป็นนักดำน้ำลึกก็อาจจะประมาณว่าเก็บข้าวของอะไรงี้แล้วไปขายมั่ง เล่นจนลืมอ่ะ ลืมหมดแล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง ค้างตลอดเลย ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยอยากสำรวจอะไรเยอะอะ คือแบบยังไงอ่ะ เนี่ยพอดัน พอถ้าเลื่อน ซูมออกอ่ะ มันจะมีอาการค้างหนักมาก เนี่ย ขนาดใกล้ๆตรงนี้ยังค้างเลยอ่ะ เอาว่าเดี๋ยวขออนุญาตกลับไป ตัดไปตอนเช้าเลยดีกว่า ตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้าในตัวเกมเลยแล้วกันเนาะ โอเค ในที่สุดตอนเช้าก็มาถึงแล้ว สิ้นสุดการรอคอย เอามนุษย์ต่างดาวมาเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ระหว่างที่รอก็นั่งหลับเป็นเพื่อนไปด้วย เนื่องจากว่าอย่างที่เห็นคือมันก็กระตุกเป็นเพื่อนด้วยอะ มันก็ยังคงมีความกระตุกอยู่ก็เลยนอนเป็นเพื่อนมาเลย เพิ่งตื่นเหมือนกันนี่แหละ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ โอเค แต่เรายังดำน้ำลึกไม่ได้นะ แต่ว่าเราจะไปเรียน ดำน้ำให้มันอะไรนะ skill เพิ่มขึ้นอีกหน่อย ไปเรียนดำน้ำเพิ่มขึ้นอีก ไปเรียนดำน้ำที่ไหนก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวไปตรงจุดที่มันมีให้ดำน้ำเลยนี่แหละ ไม่รู้ว่ากี่ที่เท่าไหร่อ่ะ ถึงจะลงดำน้ำลึกได้อ่ะ ชื่ออะไรนะ ลืมละ โทซา โทชา ตัวตั้งแม่งมั่วไปหมดอะตอนนี้ เล่นจนลืมชื่อตัวละครหมดละ ให้แม่นางทำกิจวัตรประจำวันให้เสร็จ ไม่เพิ่มตังค์นะ ขี้เกียจ ง่ายๆเลยขี้เกียจอย่าหาตังค์ใช้ ไอ้นี่เอา อะไรนะ เก็บนู่นนี่นั่นใต้น้ำเอา เนี่ยได้ยินเสียงนกนางนวลด้วยนะ นกนางนวลนะ ถ้าจะฟังจากเสียง ชอบนะ บรรยากาศอย่างเงี้ย บ้านติดริมทะเล เออเนาะ มีชายหาด แล้วก็ มีเสียงนกปลุกยามเช้า แต่โมเมนต์นี้ในกรุงเทพคงหาไม่เจอ มีจุดไหนบ้างวะ มีตรงนี้ ไกลไม่ ตรงนี้ไม่มี แถวบ้านกูไม่มีเลยเหรอ เออไปเปล่า นี่ไง ไปยังจุด ย้ายบ้านเรือ ย้ายบ้านเรือ ไปเด้ ย้ายบ้านเรือไปเลย ในบ้าน เราที่สร้าง เอ้ย ไม่ใช่ที่สร้าง ไม่มีปัญญาสร้างอะหาบ้านชาวบ้านอยู่เอา ไปเอาบ้านชาวบ้านมาอยู่หมด แล้วก็ตกแต่งเป็นสไตล์ของตัวเองเอา ไปค่ะ ขึ้นชั้น3เลย มีให้คงให้ขับ ขับไปเลย แล้วค่อยขับกลับบ้าน จะกระตุกบ่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ได้เนอะ สงสารเราเถอะ ไม่ได้รีวิวบ้านเลยเนอะ อ่ะ ไหนๆก็นี่ละ อะไรเนี่ย เออ ช่างเรื่องเมืองอะ เทศกาลอะไรเรื่องเมืองอะ มันก็มีมาทุกปีอยู่แล้ว ในส่วนของชั้นบนสุดก็ อย่างที่เห็นเลย มีตู้เย็นสำหรับ อะไรนะ ทำกับข้าวกินได้อะไรได้ มีนี่ โอ้ยอยู่ๆก็เวียนหัว มันหมุนพอดีไง อะไรนะ เออ มีนี่ที่บังคับเรือไปด้วย แล้วก็มีบาร์ให้นั่งกินนี่ มีเตาด้วย สำหรับย่างฮอทดอกกิน ทำแฮมเบอร์เกอร์กิน สบายๆใจ แต่สภาพฝนตกนี้มันน่ากินอะเนาะ โอ้ยนี่เรือ หรือเต่าวะ ไอ้เหี้ย คานไปช้าจังเลยว่ะ ช้าด้วยกระตุกด้วย เออ ไม่ได้ดั่งใจวัยรุ่นเลยว่ะ เร่งความเร็วได้ป่ะเนี่ย ไหนดูดิ เคลื่อนที่ออกจากท่าเรือเปลี่ยนท่าเรือ นำบ้านเรือเทียบท่า ไม่มีเร่งความเร็วอะไรงี้มั้งเลยเหรอ ใจจะขาดแล้วเนี่ย กว่าจะไปถึง จริงๆกูขี่เรือมายังเร็วกว่าเลยนะเนี่ย ดันทุลังเนอะเราอะ ดันทุลังมาส่งถึงที่จังเลย ขอบคุณสำหรับความพยายามในครั้งนี้มากๆเลยนะครับ ไปดูกัน ว่า แม่นายของบ่าว จะเดินไปถึงสัก จะเดินทางไปถึงสักเมื่อไหร่ ไม่อยู่ไกลด้วยนะ เดินทางว่ากินแม่งวันครึ่งวันแน่เลยว่ะ จอดเรือเทียบท่าที่นี่ก็ดีนะ เออ มาจอดเรือเทียบท่านี้ดีกว่า เดินทางแม่งทั้งวันอะวันนี้ไม่ต้องทำอะไรละ ต้องดำแม่งหรอกลงน้ำอ่ะ ถ้าเทียบท่าเรือตรงนี้ เดี๋ยวเรามาอยู่ที่ท่าเรือตรงนี้ก็ได้วะ ห่างไกลผู้คนดี ซื้อเรือ ไม่ปัญญาซื้อค่ะ ตังค์มีแค่10,000กว่าบาท มันน่าจะมีให้กดนะ พุ่งเรือระดับ1 2 3 อะไรเงี้ย เออ จะได้ไอ้นี่หน่อย ไหวว่ะ แต่จากทรงแล้วบ้านเรือมันก็คงไปช้าๆเงี้ยเนาะไม่งั้นถ้าเป็นในชีวิตจริงข้าวของแม่งพังหมดอะในบ้านอะไอ้เหี้ยพุ่งเต็ม speed เลยอะ ยิ่งกว่า Fast and Furious อีก ของฝันกูจะถึงละ นี่กูมาถึงนี่เพื่ออะไรเนี่ยมาเพื่อเรียนดำน้ำตื้นก่อนเนี่ยนะ โอ้ my god ดำน้ำตื้นไป อยู่ไหนวะ ไปเลยค่ะรีบลงไปเลยค่ะ9 โมงออกจากบ้านออกจากท่าเรือมานี่11 โมงแล้วค่ะยังไม่ได้ทำส้นติงอะไรเลย ไปอียิปต์เหรอ มีโมเมนต์ไปแน่ เป็นรุ่นลูกนางดีวะ ไปเที่ยวอียิปต์แม่งเลย แม่เที่ยวทะเลลูกไปเที่ยวอียิปต์ไปเที่ยวทะเลทรายเที่ยวทะเลเหมือนกันใช่ ใช้ได้ใช้ได้เที่ยวทะเลเป็นทะเลทราย คิดได้ไงเนี่ย เดี๋ยวอะ อวยตัวเองไปงั้นแหละ Rocky Reef อ้าวดำน้ำลึกได้แล้วเหรอ โอ้เร็วเร็วเร็ว ต้องละ เดี๋ยวเรามันก่อนดิ โอ้ก็ยังดำน้ำตื้นอยู่ดีเหรอวะ Rocky Reef แล้วตรงนี้กูอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ Rocky Reef เดี๋ยวนะ Rocky Reef เหรอ เดี๋ยวมีเดวี่โจนตรงนี้ด้วยเหรอ เอเค นี่เดอะ มออะไรมันไม่รู้ Rocky Reef ตรงนี้ปะวะ เป็นใครเนี่ยอยู่ๆมาทำให้เปียกกับกูเนี่ยฮะ ไปยังจุดดำน้ำก็ได้ปะ ไหนๆมันก็ไอ้นี่ละไปยังจุดดำน้ำก็เลยดีกว่าไม่รีรอไม่รอช้า แท็กซี่ยังเร็วกว่าบ้านกูเลย นึกว่าล่องแค่นี้ผ่านไม่ได้จะต้องมานั่งแบบ ขึ้นฝั่งก่อนแล้วค่อยเรียกแท็กซี่ใหม่ ท่านก็ไอ้นี่เกินไปเลี้ยวมั่งหน่อยก็ได้ <laughs> อะไรเหมือนเห็นคนเดินอยู่ในน้ำ ฉันตาฝาดอ๋อตรงนี้ชายหาดใช่ไหม เนี่ยอ๋อชายหาดจริงด้วย เป็นจุดบ้านคนซะมากกว่ามั้งเนี่ยไม่รีสอร์ทหรือเปล่าเหมือนรีสอร์ทเลยอ่ะเอ้ยรีสอร์ทอ๋อไม่ใช่ อูทรงเหมือนรีสอร์ทเลยไม่เห็นรีสอร์ทเลยว่ะ อ๋อนี่ไงรีสอร์ทรีสอร์ทคืออย่างนี้ น่าไปลองใช้บริการจัง ตายตายมีฉลามด้วยว่ะเธอ ดำน้ำลึกเลย เดี๋ยว พวกกูมาคนเดียวนะเนี่ย มึงเป็นใครวะ พี่ กูชิบหายละอ๋อแล้วมึงยังตามมาอันนี้อีกเหรอ คนเดียวกันปะวะ เพื่อนเกิน นี่ไหนขอชมความสวยงามเลยไม่ได้ ชมความสวยงามเลยว่ะ ตั้งแต่เล่นมาไม่กล้าเล่น พอเล่นแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาแม่งโดดหายไปเลยอ่ะ นี่เก็บเก็บเก็บ เราจะไม่หยุดเวลาจะคอยส่องคอยดูไปด้วย เก็บเกี่ยวได้ เก็บเกี่ยวได้เธอ เก็บเลยสิรออะไร มีอะไรอีก ได้แค่ดู เดี๋ยวลองเก็บแค่3อันนี้ก่อนนะ ไหนไม่ได้อีกอ่ะ มันเด็กได้มาออกท่องเที่ยวอ่ะ เออจริง ไม่มีสำรวจเว้ย แอบไปซี่รออะไร นี่มิจ้าตรงนี้ ต้องมีอีก เกินแล้วนะ โอเค เดี๋ยวขอหมุนเนี่ย เหมือนเห็นอะไรแวบๆนี่ นี่นี่นี่ โอ้อะไรวะ ปลาดาว เก็บก็ไม่ได้ ก็ได้แต่ดู โอเค ให้น้องเข้าไปสำรวจก่อนนะ เดี๋ยวเราขอมาสำรวจของเราต่อ น่ามีอะไรแล้ว มีรู้สึกจะมีโดนฉลามทำร้ายด้วยมั้ง รู้สึก โอ้5 โมงก็เหรอ ทำไมมันเร็วจังวะ แล้วได้ของอะไรมา อะไร หอยโควี่ ไปขายที่ไหนได้อ่ะ ตรวจสอบงานดำน้ำ ได้เหรอ เออ ไว้วันถัดไปไหม เรามาตรวจสอบงานดำน้ำกัน ถ้าไม่ลืมนะ <laughs> ถ้าไม่ลืมนะ เราจะมาตรวจสอบงานดำน้ำกัน เดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่กลับบ้านก่อน รอบนี้ อยากรู้ไปขายที่ไหนได้วะ ใครพอรู้บ้างไหม จำไม่ได้อ่ะ ไม่เคยเล่นเลยนะดำน้ำเลยตั้งแต่ตอนที่เล่นแล้วมันก็ได้เนี่ยแล้วก็ตกอย่างเงี้ย จนเวลามันโดดไปอ่ะ ก็ไม่เคยได้กลับไปเล่นอีกเลย ได้เปลี่ยนอะไรเล่นเล่นใหม่ๆก็เริ่มสนุกว่ะ ไปกลับเข้าบ้านกลับเข้าบ้าน กินอาหารที่เหลือ แล้วก็อาจจะให้ดูทีวีสักนิดนึงอ่ะ เราก็อยู่จุดใกล้ดำน้ำเหลือเกิน โอเค ระหว่างนั้นเดี๋ยวให้ กินมันกินอะไร เอ้ยมัน ให้ แม่นางของเรา กินกับข้าว กินอะไรให้เรียบร้อยก่อน ลิ้นพันไปหมดแล้วค่ะ
Hmm.
แล้วก็มาดูทีวีสักนิดนึงแล้วก็
Mm. Mm. Mm.
ค่อยเอาเรือเทียบท่า เอาบ้านเทียบท่า คงเทียบท่าอยู่แถวนี้แหละ ไม่ไปไหนกันแล้วล่ะ ก็อยากส่งแล้ว ครึ่งวันเลย อะไรนะ ครึ่งวันเช้าอะเดินทางมาถึง
Mm. Mm.
ขอนิดนึง ขอนิดนึงเดี๋ยวนะ ไป ขออนุญาตปิดในส่วนของเลือกเปิดอายุใช้ เลือกเปิดใช้อายุไขก่อน เนื่องจากว่า กลัวไม่ทัน กลัวไม่ทันจบตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่เห็นคือ เล่นไปกระตุกไปเนี่ยเพิ่งหายกระตุกนั้นเนี่ยที่เล่นมาเนี่ยยังมีนิดๆนะแต่ว่า ก็ไม่แบบไม่เหมือนตอนแรกๆแล้วอะ โอเคพอเลิกเลิกเลิก เข้าห้องน้ำล้างมือแล้วเอาไม่ต้องน้องเขาเป็นคนที่รักความสะอาดอยู่แล้วเดี๋ยวน้องเขาจะล้างมือเขาเอง ให้น้องทำความสะอาดเอาไว้ เสร็จแล้วโอ้เอาเรือเทียบท่าไหนได้วะ ท่าที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คงเป็นท่านี้แล้วล่ะ เดี๋ยวเรือเทียบท่านี้ไปแล้วกัน แล้วค่อยนอน อุ้ย ใครเนี่ยลิงคอนพอ พอเตอร์อะไรวะพอร์ตเตอร์เหรอโอ้ แล้วก็มาดำน้ำสไกลเกินด้วยนะ ไม่ได้ดำน้ำกันหรอกแต่ว่าเราอยู่จุดที่ว่ามันไม่ใช่จุดของเหมือนกับว่า พวกหัดดำน้ำตื้นครั้งแรกอะมั้ง อ๋อพอให้เทียบท่าเฮียกระตุกอีก ไปเทียบท่าได้แล้ว ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยกว่าจะเทียบท่าเสร็จ เทียบท่าไม่ทันก็กลับมานอนแค่นั้นแหละ ง่ายๆอาจจะได้อยู่แหละ อาจจะไปถึงก็พอดี5 ทุ่มอะไรเงี้ย จากเวลานะที่ดู โอเค หลังจากที่ให้ขับมาสักพักหนึ่งจนกระทั่ง5 ทุ่มเกือบจะถึงครับ ประมาณเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งอะคงถึงอะเอาเป็นว่าขอจบ แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาอะไรนะ ไปรับงานที่ร้านอาหารใช่ไหม ที่เราไปดูกัน ถ้ามีเสียงไอขออภัยด้วย พอดีคันคอ ร้านอาหารหาย แล้วก็ตรวจสอบงานดำน้ำคนหน้าเรามาลองกันว่าจะมี อะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์กันอีกหรือเปล่า แต่วันนี้ก็สนุกอยู่นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แบบได้ดำน้ำลงไปแบบ หลังจากที่ไม่ได้ดำมานานแล้ว รอบหน้าเรามาต่อกันใหม่ก็ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ